เอาดิครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โทนนะครับผมก็กรีเกม Garena FreeFire อีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็น่าจะเห็นกันมาแล้วก็คือจะมาเปิดเป็นกล่องสุ่มใหม่กันอีกแล้วนะครับก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม MP สี่สิบ Poggers ถาวรนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น MP สี่สิบ อีโว นั่นเองนะครับตัวสีเหลืองตัวนี้เลยนะครับนี่ซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของ MP สี่สิบ เลยนะครับนี่ตัวนี้โคตรดีเลยนะครับก็คือถ้าแบบใครสุ่มได้ก็คือไม่จำเป็นต้องอ่าใช้พิมพ์เขียวไม่จำเป็นต้องใช้ลูกแก้วอะไรเลยนะครับได้ถาวรก็คือได้ไปเลยนะครับโอ้โหโคตรน่าสนใจเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มดูว่าจะได้ถาวรจริงๆหรือเปล่านะครับหรือจะได้อะไรนะครับก็มาลุ้นกันและกันนะครับอ่าก็ตัวนี้ก็คือว่าตัวเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ damage สองหน่วยอัตราในการยิงหนึ่งหน่วยแล้วก็ที่สำคัญในกล่องนั้นก็คือจะมีเป็นตัวอ่าชุดตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็มีครบหมดแล้วนะครับนี่มีชุดตัวนี้ผมมีถาวรแล้วด้วยมีแล้วนะครับอ่าเป็นชุด Sky Make นั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปลองสุ่มดูนะครับอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทยนะครับแต่ย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทยนะครับเออก็เดี๋ยวถ้าใครอยากดูแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอ่าแล้วก็กิจกรรมในตัวเกมนะครับก็คือมีอัปเดตมาใหม่นะครับเป็นหมวก Stage Master เนี่ยนำมาขายแล้วนะครับผมก็ซื้อไปหยกๆเลยนะครับนี่ก็คือเป็นหมวกผมก็คือตอนนั้นลืมแบบ pre-order ไงใครที่ลืม pre-order ก็สามารถมาซื้อได้ในราคา หนึ่งพัน เพชรนะครับก็ไม่รู้ขายกี่วันก็สามารถมาซื้อได้ตั้งแต่วันที่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเลยนะครับอ่ะก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่น่ารักมากๆเลยดูดินี่มีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะครับพลาดเด็ดขาดเลยอ่ะแล้วก็ก่อนที่จะไปเปิดกล่องนะครับผมก็ขอพูดนิดนึงนะครับก็คือมีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนะครับอ่าสองพันยี่สิบ FFCS นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมมาใหม่เลยนะครับมีแลกของรางวัลฟรีมีชุดฟรีโอ้โหมีของฟรีเพียบเลยนะครับมี airboard ฟรีด้วยอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้อีกคลิปหนึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากดูนะครับก็มาคอมเมนต์กันหน่อยใครที่อยากรู้ว่ามันเล่นยังไงแล้วก็อยากดูคลิปนี้นะครับก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมอยากดูหรือเปล่าถ้าผมทำคลิปอ่าสอนเล่นนะครับเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับนี่เป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับอ่าแลกของรางวัลแลกชุดฟรีนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมมีโทเค็นมาใหม่นั่นเองนะครับเป็นโทเค็นลูกบาศก์นั่นเองนะครับเออนี่มีชุดนี้แจกฟรีนั่นเองมันก็มี skin รถสปอร์ตมี skin ระเบิดอะไรเพียบเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอีกคลิปหนึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากดูนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากดูหรือเปล่าเอาโอเคคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับก็ ไอ ดี นี้อย่างที่บอกเลยผมมีครบทุกอย่างแล้วนะครับผมก็จะไปสุ่มในอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับไปกันเลยโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทยนะครับนี่ก็คือจะเป็นเซิร์ฟไทยจริงๆเลยนะครับไม่ใช่เซิร์ฟนอกเนาะก็ใครอยากสุ่มก็คือเป็นโปรโมชั่นของ ดี แท็ก ตามที่บอกเลยนะครับก็คือจะเป็นกล่องตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัว ชุดสกายเมกตัวนี้เนี่ยก็คือมันก็มีสิทธิ์ได้ถาวรเหมือนกันนะครับนี่ก็คือมีตั้งแต่เป็นพวกส่วนหัวส่วนตัวอะไรเนี่ยแล้วก็จะมีสามวันสามวันสามวันแล้วก็จะมี เอ็ม พี สี่สิบ ที่ผมต้องการนั่นเองนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ Poker นั่นเองนะครับนี่ที่ผมอยากได้นั่นเองนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับโอ้โหโคตรดีอ่ะคุณผู้ชมคือแบบเราไม่จำเป็นต้องมีแบบอ่าหินแปลงร่างไม่จำเป็นต้องมีพิมพ์เขียวเลยก็คือครบจบในกล่องเดียวเลยนะครับมาก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่าก่อนอื่นเลยก็ฝากก็ได้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับก็ตามธรรมเนียมนะครับ <laughs> เปิดทุกทีก็ต้องแบบอ่าแต่งตัวไก่สักหน่อยนะครับอ่าเราต้องเอาตัวเอวาไปดีกว่านะครับปะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับนี่มาที่กล่องกันเลยนะครับเริ่มเปิดกันที่กล่องแรกเลยแล้วกันนะครับผมมีด้วยกันสิบกล่องนั่นเองนะครับมาลุ้นด้วยกันกับ เอ็ม พี สี่สิบ Blocker ตัวนี้นะครับ Flashing Space นั่นเองนะผู้ชมมาใส่ไปให้สุดและนี่คือผู้เล่นระดับสุดยอดนั่นเองนะครับเปิดไปเลยแล้วกันหนึ่งกล่องนะครับปั๊บ อุ้ย มาถึงก็ได้เจ็ดวันแล้วเอาคุณผู้ชมมาถึงก็ได้ เอ็ม พี สี่สิบ Blocker แล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าอ่าเป็นไปได้สวยนะครับครั้งแรกก็ได้มาแล้วนะครับอ่ะได้เช่าเจ็ดวันก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับปลอบใจนะครับ <laughs> มาอีกเก้ากล่องก็ยังเหลืออยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับเปิดไปเลยเปิดไปอีกหนึ่งกล่องนะครับปุ๊บ โอ้โห ได้กางเกงเช่ามานะครับเป็นกางเกงสกายเมกนะครับโอเคใช้ทันทีไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะ เท่ๆแบบนี้นะครับอ่ะเป็นกางเกง <laughs> ตัว กางเกงขาวแต่หน้าดำเข้ากันไหมเนี่ยโอเคคุณผู้ชมอีกแปดกล่องนะครับอ่าไปเปิดไปเลยแล้วกันนะครับอีกแปดกล่องนะครับเปิดไปดีหนึ่งกล่องครับปุ๊บ หุ้ยได้อีกมาเจ็ดวันอีกแล้วไม่มีถาวรเลยเหรอเฮ้ย เจ็ดวันเจ็ดวันมาคุณผู้ชมก็ได้กางเกงมาแล้วตอนนี้หุยก็เทอยู่นะคุณผู้ชมได้กางเกงอย่างเดียวก็เทละ มาที่เราอยากได้ก็คือไม่ใช่เป้าหมายคือชุดนะครับที่เราอยากได้ก็คือจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองนะครับจัดไปเลยคุณผู้ชมอีกเจ็ดกล่องนะครับเปิดไป ได้สามวันนะคุณผู้ชม <laughs> ได้สามวันตอนนี้ผมได้หลายวันแล้วเนี่ยเกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> จัดไปคุณผู้ชมอีกหกกล่องนะครับอีกหกกล่องจะได้หรือเปล่านะครับเปิดไป ได้กางเกงเช่าไปอีกแล้วได้รองเท้าเช่านะคุณผู้ชมได้รองเท้ารองเท้าเช่าหมดแล้วมาสูตรอยากได้อันไหนก็กดไปอยากได้อันไหนก็กดไปอยากได้อันไหนก็กดไปแล้วก็เปิดไปปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เฮ้ยมันเกลือนะเนี่ยคุณผู้ชมพูดถึงว่าเนี่ยแต่ว่าผมได้มากี่วันแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังดีนะคุณผู้ชมผมได้มาหลายวันแล้วเนี่ยนี่ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมดยี่สิบสามวันโอ้โหเกือบเดือนเลยนะเนี่ยมา ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับมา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 อีกสี่กล่องนะครับเปิดไปที่หนึ่งกล่องนะครับปั๊บ ทำไมมันได้แต่ของเดิมๆอ่ะคุณผู้ชมก็คือไหนได้ไหนแล้วก็คือได้เลยอ่ะปะ เปลี่ยนสูตรนะครับเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้ชายอีกนะครับไป เอาตัวละครเป็นอ่ะอาดัมดีกว่านะครับไปแล้วก็เปิดต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกสามกล่องนะครับเปิดไป อุ้ยเจ็ดวันอีกแล้ว อย่างเกลือเลยอะหรือว่าเราต้องเปลี่ยนอาวุธว่านี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยครับ เอส เอ็ม จี นะครับแล้วก็อ่า เอ็ม พี สี่สิบ ผมจะใช้แบบตัวแบบไม่มี skin นะปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมา สุ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอีกสองกล่องสุดท้ายนะครับอีกสองกล่องสุดท้ายมาลุ้นกันเลยเลยกันนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ได้เจ็ดวันอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหเกินได้เจ็ดวันกล่องสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหทำไงเดียวคุณผู้ชมกล่องสุดท้ายละ กล่องสุดท้ายแล้ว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 ปึ๊บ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  โอ้โห ก็สรุปไว้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็คือได้ไม่ถาวรนะครับได้ เอ็ม พี สี่สิบ ป๊อกเกอร์มาไม่ถาวรนะครับนี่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 ก็คือได้มากี่วันเนี่ย ได้มาทั้งหมดอ่า สามสิบเจ็ดวันนะครับโอ้โหเดือนกว่าๆเลยนะครับอ่ะ <laughs> ก็ถือว่าได้เอาไปใช้นะครับก็ยังดีนะครับคุณผู้ชมนี่ก็ยังดีอยู่นะครับปะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากอ่าลองเอาไปสุ่มก็คือจะเป็นโปรโมชั่นของ ดี แท็ก นั่นเองนะครับอ่าห้าสิบบาทนั่นเองนะครับก็คือจะได้มาทั้งหมดประมาณกี่กล่องนะคุณผู้ชมประมาณสองกล่องนั่นเองนะครับเออจะเป็นกล่องสุ่มที่ผมสุ่มให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละสองกล่องนะคุณผู้ชมก็ผมก็ได้ชุดมาใส่เล่นๆอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเมื่อกี้นะ เอาตัวละครผู้หญิงนะครับ อืม นี่เลยนะครับ ได้ชุดมาใส่เล่นๆอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่นะ ใส่ใส่เร็วเลยครับโอเคได้มาแค่รองเท้ากับอ่ะตัวนี้นะครับได้ไม่ถาวรด้วยนะครับได้มาแค่นี้คุณผู้ชม <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครอยากดูอ่าคลิปสอนอ่าเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับ FFCS สองพันยี่สิบ นะครับที่จะเข้ามาอีกสองวันก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเผื่อใครอยากดูนะครับก็ แจกชุดฟรีมี skin รถสปอร์ตมาใหม่อะไรเยอะแยะเลยนะครับ skin ระเบิดอะไรก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า